สพฐ.รับมอบเงินสนับสนุนการก่อสร้างโรงอาหารโครงการอายิโนะโมะโต๊ะ โภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติประจำปี 2566 ปีที่ 3 วันที่ 8 ธันวาคม 2566 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานรับมอบเงินสนับสนุนการก่อสร้างโรงอาหารโครงการอายิโนะโมะโต๊ะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติประจำปี 2566 จากมิสเตอร์อิชิโร่ ซากากุระรองประธานมูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะ พร้อมคณะโดยมีคณะกรรมการมูลนิธิผู้อำนวยการสำนักอำนวยการสพฐ.ผู้บริหารและผู้แทนโรงเรียนที่รับมอบเงินสนับสนุนสังกัดสพฐ.เข้าร่วมณห้องประชุม 1 อาคารสพฐ. 4 ชั้น 2 กระทรวงศึกษาธิการ โดยในปี 2566 นี้มูลนิธิได้ดำเนินการคัดเลือกโรงเรียนที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์มากที่สุดลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเชิงประจักษ์พื้นที่จริงและคณะกรรมการมูลนิธิได้พิจารณาอนุมัติโรงเรียนที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนการก่อสร้างอาคารโรงอาหารประจำปี 2566 จำนวน 10 โรงเรียนรวมมูลค่า 22 ล้านบาท ว่าที่ร้อยตรีธนุกล่าวว่าขอชื่นชมและขอบพระคุณคณะกรรมการมูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะที่มองการไกลในการเข้ามาช่วยพัฒนาการศึกษาให้มีศักยภาพสูงนอกจากนี้ยังมีการดำเนินการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อบุคลากรอันเป็นกำลังสำคัญให้ได้รับโอกาสในการเพิ่มพูนความรู้อย่างต่อเนื่องและเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในสังกัดสพฐ.ต่อไป สำหรับโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกจำนวน 10 โรงเรียนได้แก่โรงเรียนบ้านแม่โตสังกัดสพป.เชียงใหม่เขต 2 โรงเรียนวัดดาปานนิมิตมิตรภาพที่ 142 สังกัดสพป.กาญจนบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านหนองสนสังกัดสพป.นครพนมเขต 2 โรงเรียนบ้านสวงหนองไผ่ล้อมสังกัดสพป.ขอนแก่นเขต 3 โรงเรียนบ้านกุดยางสังกัดสพป.อุดรธานีเขต 2 โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์สังกัดสพป.ชัยภูมิเขต 2 โรงเรียนบ้านห้วยไคร้สังกัดสพป.เลยเขต 2 โรงเรียนวัดหัวดงเหนือบรรพตานุสรณ์สังกัดสพป.นครสวรรค์เขต 1 โรงเรียนบ้านดอนมะกอกสังกัดสพป.สุราษฎร์ธานีเขต 2 และโรงเรียนบ้านเขาตาวสังกัดสพป.นครศรีธรรมราชเขต 2